ผิวสวยสั่งได้ นุ่มชุ่มใส bright ในข้ามคืน ด้วยผลิตภัณฑ์ Giffarine Repairy Snail Serum ผสานสุดยอด 4 คุณค่าไว้ในหนึ่งเดียว Snail Secretion Filtrate เมือกหอยทากสกัดจากสายพันธุ์พิเศษที่ถูกเลี้ยงด้วยโสมแดงจากประเทศเกาหลี ลดการระคายเคือง และฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงด้วย Repairy Beta Glucan โซเดียมไฮยาลูโรเนต ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น และวิตามิน B3 บำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีการใช้ 1. กดเนื้อซีรั่มลงบนฝ่ามือ 4-5 หยด 2. ตบเบาๆให้เนื้อซีรั่มกระจายตัวบนฝ่ามือทั้งสองข้าง 3. แต้มเนื้อซีรั่มลงบนใบหน้าและลำคอ 4. แตะยืดเนื้อซีรั่มให้ซึมเข้าสู่ผิวโดยทั่ว 5. ลูบยกขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้ผลมากยิ่งขึ้น 6. ควรใช้เป็นประจำทั้งเช้าและก่อนนอน เสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงกว่า 96% รู้สึกผิวนุ่มมากขึ้น กว่า 96% ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้น และกว่า 93% ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น อย่าลืม เติมความนุ่มชุ่มใส bright ด้วย Giffarine Repairy Snail Serum กันนะคะ